ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สาขาสองของสอเจริญชัยนั่นเองค่ะนั่นก็คือสาขาปิ่นทองนะคะเพราะว่าในวันนี้นะคะเราจะมาซื้อสินค้าตามรายการที่เราอยากได้เลยค่ะไม่รู้ค่ะว่าที่เนี่ยจะมีสินค้าตามที่เราอยากได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปถามพี่เขากันเลยดีกว่านะคะไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่คะ พี่คะพี่พอจะมีสินค้ารายการตามนี้ไหมคะปูนถุงปูนฉาบเหล็กไม้ไม้ฝาสี ที โอ เอ ยาแนวเหล็กฉากสีรองพื้นหลอดไฟเครื่องมือช่าง
หยุดหยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่พาไปดู
อ๋องั้นไปเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
อันนี้เหรอคะใช่ค่ะตัวนี้ใช่ไหม อันนี้ด้วยเหรอ
ที่เราส่วนสินค้าตัวนี้
อันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม เอาสองชิ้นเลย
พี่อ่านรู้ไหมคะ
เรียงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
It sound right, boy.
โอ้โหที่นี่มีขายปูนผงด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์รวมวัสดุโครงสร้างทุกประเภทเลยค่ะ
วันนี้เราก็ได้สินค้าครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปคิดเงินกันดีกว่าค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ โอ้โห save ได้เยอะเลย ถูก ครบ
It sound right, boy.
จบจริงที่นี่ที่เดียวจริงๆนะจ๊ะไม่ได้โม้